ไปด้วยกันครับพี่เกิ้ม
เอาละครับได้เวลาหาปลากันแล้วครับผม มาดูกันว่าใครจะได้เยอะครับผม โอ้ครับ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดครับสุดยอด ปลาไหนถ้าอย่าเมยอะ ดูกันว่าจะเป็นปลาอะไรครับ ปลาไหนครับปลาไหน ปลาไหนครับปลาไหนครับ
ฮะ แม่ป่าน่ะเอาแม่แม่ตรงกันแล้วเนี่ย
อะไรล่ะล่ะ
เออมาว่าจำหานเนาะ
อะไรแล้วปลาหลิม
ไอ้มันปลาลิมนะไอ้
ปลาหลิมมาด้วย
เขาว่าปลาลิมไอ้กันขนาดว่า
เออนั่นแหละ แทรกยังได้ปลาไหน เด็ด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 
พี่ก็เฮนะมาออกจำไปเหีย
เฮออกจากเมนแล้วครับเรา
หมอนั่นหมานเหรอ
เงี้ยละละมาเนาะจ้า มากับแรกกับมากับที่สองครับเนาะ ฮ่าเพิ่นว่าปล่อยเหรอวะ
ป่ามันบัดตันได้ตื่นเนาะมันนานมันจำมันบัดนักเหมันนักป่ามันรู้ต่างไป
เจ้า มารู้ต่างไปนะครับเนาะ
เออ ป่ามันบัดตื่นมันแต่จริงนี่ป่ามันบัดนี่น้ำคูนไหนมันบัดแก้น้ำคูนเกลือ
ป่ามันสบายสบายอยู่เนาะครับ
แม่น
ต้องเก่ากันเมินๆต้องเก่ากันเมินๆ ไอ้ยาป่านในนี่เฮา เด็ดเด็ดเด็ด ต้องใจเย็นๆเนาะแอบถ้าจะหมานถึงหมานได้แล้วเนี่ย ก็จะหมานปลาอย่างก็ตึงหมานเนาะปลาดุกก็ตึงเข้าอยู่เนาะ แหม่เนี่ยเนี่ยเอาละมันก็มาละปลาปลาเริ่มแล้วนะเนาะ อ่ะแน่อยู่โม่งเดียวกันแน่อยู่ข้างกันละว่าแล้ว อยู่ข้างกันละ นี่ไปเอาตัวใหญ่ปลาลิมได้ อ๋อต้องระวังเด้อ ตัวหลวงกำไอ้ยา โอ้ <laughs> เอาดูเป็นตัวมาท่าน ท่านปลาลิมหลวงจะเป็นตัวนั่น
ซื้อกะ ไม่ซื้อกะว่า โลห้าสิบเป็นขาย
ไปครับปลาตะเพียนโลห้าสิบเนาะเนาะ
ปลาแต่เต้าเหมือนกันปลาขาวปลานิ่นปลาไหนเหมือนกันหมดครับ
อ๋อปลาขาวปลานี่ปลาไหนเหมือนกันหมดเรามาห้าสิบเลยครับเนี่ยครับ
เจ้า ห้าสิบกิโลห้าสิบ
โลห้าสิบ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
กิโลเปลอตัว